โลกนี้มันบ่ตั้งเที่ยงมั่นคือดังนิรพาน ส่วนพระนิพพานนั้นหั่น บ่คือโลกมนุษย์ บ่คือโลกสวรรค์บ่คือโลกพระพรหม พรหมโลก เทวโลกก็ดี บ่คือ เป็นอย่างจังบ่คือติ มีแต่ความสุขสงบเย็น สุขสงบเย็น บ่วุ่นบ่วายหยัง ทั้งสิ้น บ่เดือดร้อนอีหยังทั้งสิ้น คือผู้ใดได้บรรลุถึงซึ่งความเป็นแห่งพระอรหันต์ อยู่ในโลกมนุษย์ แต่แต่ว่าจิตอยู่พระนิพพาน ผู้ใดเฮ็ดดี ก็ฮู้อยู่ว่ามันเป็นเรื่อง ที่ควรอนุโมทนาสรรเสริญยกย่อง ส่วนผู้ใดเฮ็ดบ่ดี ก็ฮู้อยู่ว่าโลกมันเป็นแนวนี้ บ่ได้เดือดร้อนบ่ได้เป็นทุกข์นำอิหยัง พอบอกก็บอกพอสอนก็สอน พอแนะก็แนะพอนำก็นำคันเว้าจังไดยังบ่ฟังอยู่ก็อืมเพิ่นว่า รถสงบ เย็นอย่างเดียว เวลาร่างกายมันเจ็บมันป่วย ก็อืม ป่วยเนาะเจ็บเนาะ ปวดเนาะ เท่าหันหนึ่ง ร่างกายมันสิแตกมันสิทำลายมันสิตาย อืมเพิ่นว่า ใจบ่แม่นกายกายบ่แม่นใจจิตมันโลดเย็นสงบอยู่ อันนี้คือพระนิพพาน บัดนี้เพิ่นได้เว้าต่ออันแต่ในสงสารบ่เที่ยงคงเสมอได้ เกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลางสุดท้าย สลายคือเว้า บัดนี้เพิ่นเลยสอนบัดนี้เจ้าเจ้าอย่ากุมกำแน่นเจ้าก็หมายถึงพวกเฮาทั้งเบิด เจ้า ก็หมายถึงว่าคนเบิดโลก อย่ากุมกำแน่น มั่วเมาเก่ากระหม่อมหลายเด้อว่าซั่น พอหยังเพิ่นจังสอนจังซี่ เพราะว่า โลกมนุษย์นี่บ่แม่นหม่องอยู่ของไผ และไม่ใช่ของใครทั้งโลก แม้จะสมมติว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินทั้งโลก ทุกชาติ แต่พระองค์ก็ไม่มีสิทธิ์ ในโลกมนุษย์นี้ ขนาดว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์ก็ แก่ เจ็บป่วยสุดท้ายก็สวรรคต ราชโอรสราชธิดาก็เหมือนกัน อัครมเหสีผู้โลโฉมก็เหมือนกัน เพิ่นว่าเจ้าอย่ากุมกำแน่นมั่วเมาเก่ากระหม่อมหลายเด้อ บ่ว่าเงินบ่ว่าทองของโลกไม่ใช่ของเรา บ้านเรือนก็ของโลกแผ่นดินก็ของโลก ไม่ใช่ของใครทั้งหมด แต่มนุษย์โลกเป็นโลกโดยสมมติ เพียงสมมติให้เป็นช่วงเป็นช่วงเท่านั้นเอง สมมติว่าผัวเมียอยู่น้ำกันกับผัวเป็นเจ้าของบ้าน ให้หน้าอย่างต่างๆก็เป็นชื่อของผัวส่วนมาก บัดผัวตายปุ๊บไปแล้วมันก็ไปแจ้งตาย เมื่อตายแล้วก็เบิดสิทธิ์ ผู้รับมรดกก็คือภรรยา เมื่อภรรยาอยู่ไปตามลำดับ ถึงวาระสุดท้ายของชีวิตตาย ก็เบิดสิทธิ์อีก ตกเป็นของลูกของหลานต่อไป ลูกหลานตายไปก็ตกเป็นของผู้อื่นต่อไป ข้าสั่นก็ขายไปให้ผู้นั้นผู้นี้ก็เบิดสิทธิ์ บ่มีสิ่งใดสิเป็นเฮาของเฮาจักอัน แม้อัตภาพร่างกายของเราที่ทุกคนยึดมั่นถือมั่นว่า เป็นตัวเป็นตนเป็นคนเป็นเขาเป็นเรา เป็นผู้อื่นเป็นกูเป็นมึง แม้ถึงขนาดนั้น ในที่สุดก็วางทั้งสิ้น บัดเมื่อมันใส่บ่ได้เลยเฮ็ดจังได แข้งขาใส่บ่ได้เลยเฮ็ดจังใดเป็นแนวใด แต่ก่อนย่างได้ต่อมาก็ย่างบ่ได้ได้แต่นั่ง อาศัยก้น นาง บัดนี้ก้นก็ใส่บ่ได้เฮ็ดจังใดอาศัยหลัง นอนเหยียดอยู่ บัดสุดท้ายเป็นแนวใดอาศัยหลังก็บ่ได้ อาศัยลมหายใจ บัดสุดท้ายออกแล้วบ่เข้าก็มี ก็ตาย เพราะฉะนั้นเพิ่นจะบ่ให้กุมกำแน่นมั่วเมาเก่ากระหม่อม อย่าว่าแต่ของกูคักว่าซั่นเถาะ แต่ว่าของข่อยของเจ้าของอย่างต่างๆนี่มันเป็นโลกสมมติซื่อๆแต่ก็เป็นจริงโดยสมมติ คันที่ไปเอาของกันก็เอิ่นว่าลักขโมยผิดกฎหมายบ้านเมืองผิดศีลธรรม เพียงให้อยู่น้ำกันอย่างผาสุกเท่านั้นเอง โลกสมมติ แต่ถ้าว่าโดยปรมัตถสัจจะความจริงที่เหนือโลกสมมติ บ่แม่นของไผจักคน คันเฮาสิพิจารณาให้มันชัดเจนลงไปอีก <coughs> ทุกคนมาสู่โลกมนุษย์เอาอะไรมาบ้าง นี่นึกมองนี่คิดมองนี่ บางคนก็ว่าเอาตามาเอาหูมาเอาร่างกายมา ขอดออกแม่ขอดออกมานะ มีแต่ร่างกาย แต่ว่าความจริงให้มันชัดเจนอีหลีกับบ่แม่น ร่างกายนี้ มาได้อยู่ในโลกนี้ไม่ใช่เอามาด้วย สัมภวธาตุของคุณพ่อคุณแม่บวกกันเข้าเรียกว่ากะละละ คล้ายน้ำมันหยดเดียววิญญาณมาปฏิสนธิบัดนี้ จิตมาปฏิสนธิ เรียกว่าปฏิสนธิจิต จิตลงมาจุติในน้ำมันหยดเดียวนะคล้ายๆน้ำมันหยดเดียว จากนั้นมาก็เป็นอัมพุทะจากนั้นมาก็เป็นกะละละ จากนั้นมาก็ เป็นเปสีเป็นคณะ แล้วแตกออกเป็นปัญจสาขาหัวหนึ่งแขนสองขาสอง อยู่ในครรภ์แม่เอามาแต่ที่ไหน มันมาได้อยู่ในโลกนี้อยู่ในครรภ์ของแม่อาศัย ข้าวปลาอาหารอันมีโอชารส ที่พ่อหามาแม่เป็นคนกิน กินเข้าไปลูกอยู่ในครรภ์ก็มีส่วนแบ่ง แบ่งเอาอาหารจากแม่ไปหล่อเลี้ยงร่างกาย และก็เจริญเติบโตในครรภ์ของแม่มาโดยลำดับ พอหามาแม่เป็นผู้กินลูกกับมีส่วน แบ่งเอาอาหารที่แม่กินเข้าไปนั่น เพราะฉะนั้นแม่เพิ่นจังคาลัม คาลัม ย่านพิษกระบูน ย่านลูกอยู่ในท้องลำบาก เคยกินแสบๆกับบ่ค่อยได้กิน กินนี่ยังกะละมัดระวังเบิ่งแย่งลูกแต่อยู่ในท้องพุ่น เมื่อได้แปดเดือนเก้าเดือน ลมกรรมชวาท ลมมันเกิดแต่กรรมก็ปั่นป่วนบัดนี้แม่ก็เจ็บท้อง เมื่อเจ็บท้องก็หูจักว่าสิคลอดลูกพ่อก็เตรียมพี่น้องก็เตรียม แขนทวงแขนหยังให้กับสมัยแต่ก่อน เวลาคลอดก็แทบล้มแทบตายแม่ก็ดี เจ็บปวดรวดร้าวแสนสาหัสแทบล้มแทบตาย แต่น่าคิดอันหนึ่งว่าน้ำใจของผู้เป็นแม่หัวใจของผู้เป็นแม่จิตใจของผู้เป็นแม่ ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดไม่เคยเครียดลูกแม้แต่นิดปรารถนาดีต่อลูกเมตตาธรรมล้นฟ้าเหลือแผ่นดิน พยายามประคับประคองประคบประหงมเบ่ง ค่อยๆเบ่งเบ่งค่อยๆเบ่งอยากให้ลูกออกมา โดยสวัสดิภาพปรารถนาดีปานนั้น ในที่สุดแม่ก็คลอดลูกออกมาโดยสวัสดิภาพ คือปลอดภัย โอ้เว้โอ้เว้โอ้เว้ แม่ แม้เจ็บปวดรวดร้าวปานใดเมื่อได้ยินเสียงลูกร้องลูกไม่ตายก็ดีใจยิ้มออกมา ด้วยความประทับจิตประทับใจว่าลูกไม่ตาย จากนั้น ไปเป็นยังไง เลือดในทรวงอกเลือดสีแดงในทรวงอกของคุณแม่ เมื่อคลอดลูกออกมาแล้วก็เปลี่ยน จากเลือดสีแดงสดกลายเป็น เลือดสีขาว รักอะไรหรือจะแท้ถ้าแม่รักปลูกสมัครสายเลือดไม่เหือดหายรักอื่นยังประจักษ์ว่ารักใครจืดจะง่ายไม่จีรังดังมารดา ความรักแท้ของแม่กลั่นกรองเอาสีแดงออก เหลือแต่แต่สีขาวเรียกว่าขีระธาราแปลว่าน้ำนม ในที่สุดก็หลั่งออกมาให้ลูกได้ดูดดื่มกินอย่างอร็ดอร่อย ลูกโตวันโตคืนเพราะน้ำนมแท้ๆของแม่ ที่เปี่ยมไปด้วยด้วยเมตตาธรรม พ่อก็ประคบประหงมประคับประคองหาสิ่งที่ไม่แสลงมาให้แม่ได้กิน หนักเอาเบาสู้งานที่แม่เคยทำพ่อก็เป็นคนทำ จะเป็นล้างถ้วยล้างจานจะเป็นนึ่งข้าวหรืออะไรต่างๆก็ตาม พ่อรับภาระคนเดียวแม่ก็ประคับประคองประคบประหงมลูก ดูแลเลี้ยงลูกอย่างนี้ ลูกจึงเจริญเติบโตมาตามลำดับ อันนี้บ่ได้เอามานำที่หลวงตาเว้าให้ฟังนะ มาได้อยู่ในท้องแม่เนี่ย เห็นบ่ โบราณพ่อเจ้าอย่ากุมกำแน่นมั่วเมาเก่ากระหม่อมหลายเด้อว่าซั่น ของโลกอีหลีเบิดสุอย่าง บัดสุดท้ายพระเลยสรุปว่า เกิดแก่ดับสัวสิ้นค่ำนี้ให้หินให้ตองในแม่เพิ่นว่า เกิดขึ้นมาแล้วสิ่งใดจะติดตามมา แห่มาตามลำดับ สี่คนหามสามคนแห่ อีกคนหนึ่งนั่งแคร่สองคนพาไป โบราณพยังเบาสอนต่อย เห็นบ่ เพราะฉะนั้นการเท่าเนื้อกันมันซึ้งซึ้ง ลงไปอีหลีนี่ คนของพ่อของแม่นี่ล้นฟ้าเหลือแผ่นดินจริงๆ บ่มีสิ่งใดที่เสมอเหมือนเพราะฉะนั้นผู้ใดเหตุให้พ่อแม่ปลื้มอกปลื้มใจ บวชแล้วไม่ต้องสึก แม่นบ่แม่ออกพอออก นะ เนาะ บวชแล้วไม่ต้องสึก เอาบุญให้พ่อกับแม่ ส่วนผู้อื่นๆนั่นก็เป็นผลพลอยได้น้ำกันเบิด แต่วันหลักก็คือพ่อกับแม่ ผู้อื่นให้เงินร้อยบาทย่องเขาหอดมือตาย เอาเสื้อเอาผ้าให้กะย่องข้าเจ้าหอดมือตาย แต่พ่อแม่ให้ชีวิตแท้ๆ มันสิหน่อยสิหลายประเดประคุณ เพราะฉะนั้นพระเทศให้พ่อให้แม่ทุกข์ใจ บาปอย่างมหันต์เลย ไปกินเหล้าให้พ่อแม่ทุกข์ใจก็ ซัวฝากหมา โบราณเพิ่นว่าได้นี่ พ่อแม่เลี้ยงมาด้วยน้ำนมแต่ตัวเองดันไปสแตกเหล้าว่าซั่น คักบ่ มันก็โง่โพดยาสูบแน่ยาบ้ายาอีแน่มันก็โง่คักอีหลี ดับเบิลโง่คักยังว่า จะว่ามันหาความเจริญทางด้านจิตใจบ่ได้ เพราะทำให้ผู้มีคุณ หนักใจเสียใจและมันจะเจริญได้อย่างไร เจริญบ่ได้ มีก็บ่เจริญ บ่มีแห่งบ่เจริญ ขนาดมียังบ่เจริญอยู่ คือบางคนเฮ็ด <coughs> ในพ่อให้แม่เสียใจอีหลี บัดสุดท้ายหายนะล้มละลายหายนะหมดเลย เห็นบ่ ที่เฮาได้ยินข่าวม่านอยู่บ่อนนั่นแน่บ่อนนี่แน่ ทำทีทำท่าเอาอกเอาใจผู้เป็นแม่พ่อตายแล้วนะ แม่ก็ดีอกดีใจว่าลูกดีเคยดี นะอยู่ไปอยู่มาแม่หลงเสือกคักแล้วก็เลยว่า ขายให้ลูกสาสมบัตินี่พะนะ บ่แม่นแบ่งให้ได้ให้ขาย แม่ก็บ่จักกฎหมายอย่างต่างๆก็เลยขายให้ลูกเงินบ่ได้จักบาทขายนั่น แม่นสามสิบล้านหรือจักล้านนี่แหละ เมื่อขายให้แล้วบัดนี้ บ่เว้านำแม่ได้บัดนี้เขยก็บ่เว้านำแม่เฒ่า ลูกก็บ่เว้านำแม่ เฮ็ดอาหารไว้ในตู้เย็น อยากก็กินบ่อยากก็แล้วแต่แม่ อยู่ไปอยู่มาแม่ก็อุกอังทางเทก็ไปเว้าบ่อนนั่นบ่อนนี่เว้าไปเว้ามาเว้ามาเว้าไป ในที่สุดก็เลยอยู่บ่ได้ ก็เลยหนีกลับเมื่ออยู่บ้าน เมื่อกลับเมื่ออยู่บ้านแล้วบัดนี้ เบิ่งทั้งลูกบัดนี้ เหตุให้แม่บ่สำบายใจหนักใจเสียใจทุกข์ใจ บ่มีผู้ไปไกลบัดนี้ ค้าขายก็บ่ได้บ่มีผู้ไปไกลบาปมันให้ผล ในที่สุดก็ถูกยึด เห็นบ่ จังว่าพระคุณของพ่อของแม่ล้นฟ้าเหลือดินเพิ่นจังให้เบิ่งให้แยง เกิดแก่ดับโสสิ้นคำนี้หินตองบางแม่บัดสุดท้าย บัดตายแล้วสิไปใส่ เอาหยังไปนำได้จังหน่อยบ่ เอาเงินปอนเข้าปากให้ กับบ่อาเอา ได้บีบปากเอาหลวงตาเห็นนั่น เอาเงินใส่ปากให้เพิ่นแน่เพิ่นน่ะ เอาปอนให้มันก็บ่อ้าเลยจะเล่นเอาคนตายเนาะ ก็บีบปากอ้ากันเจ้าปอนก็ปอนปรับเขา บานาเผาศพแล้วไปเก็บดูกเจ้าเอาให้เล่าจักเหรียญพุ่นน่ะห้าเหรียญ เคลียร์เอาจนได้เบิดห้าเหรียญจังเศร้าเก็บดูกเงิดบ่ หลวงตาก็เห็นมาแน่อยู่ แห่งเป็นพระนอนไปเก็บดูกแต่ละเทื่อนี่ แรกๆก็เก็บดูกแล้วไปมาเศร้าหาเงินผล เห็นบ่ ขนาดปอนใส่ปากยังเอาไปนำบ่ได้อยู่มันเป็นสมบัติโลกจังสินะอันนี้สัจธรรมที่โบราณเพิ่นเว้าไว้ได้นี่หลวงตาเอาน้ำมาย้ำนี่จังสินะเพราะฉะนั้นพวกเฮาทั้งหลายทุกคนทุกคนเนาะ ที่มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา เฮาเป็นบุคคลผู้มีบุญ ยังได้ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา อุปถัมภ์บำรุงบวรพุทธศาสนาเต็ม ความสามารถเต็มจิตเต็มใจ เพื่อ รักษาสัจธรรม ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ไว้ให้อยู่ในโลกต่อไปตามน่านแสนน่านจะได้เป็นประโยชน์แก่โลกต่อไป เฮาสนับสนุนส่งเสริม อุปถัมภ์บำรุง กะเหตุให้พระศาสนานี่ยืนยาวต่อไปได้นานๆบุญกุศลก็เกิดขึ้นเพราะว่าบวรพุทธศาสนานั้นเป็นหลักธรรมที่เป็นสัจธรรม ผู้ใดได้ศึกษาธรรมเข้าใจธรรม แจ่มแจ้งในธรรมแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงดังที่กล่าวคือพระนิพพาน เห็นบ่ ประโยชน์ที่เฮาร่วมกันสร้างไว้ ลูกหลานเหลนต่างๆเกิดมาใหญ่ในย้ำใหญ่น้ำหลังกะ มีบุญมีกุศลเพราะว่าพ่อแม่พ่ายเหตุพระสร้างมา เกิดมาแล้วก็ศรัทธาเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา ก็มีโอกาสในท่านรักษาศีลก็เป็นบุญกุศลเป็นบารมีธรรมคอยแก่ลูกแก่หลานต่อไป อันนี้เพื่อนว่า สืบทอดอายุพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาเนาะ ว่าสิอ่านก็เลยบ่อ่านต่อ <laughs> คือพ่อเนาะโลกนี้มันบ่ตั้งเที่ยงมั่นคือดังนิรพาน อันแต่ในสงสารบ่เที่ยงคงเสมอได้ เจ้าอย่ากุมกำแน่นมั่วเมาเก่ากระหม่อมหลายเด้อเกิดแก่ดับตัวสิ้นคำนี้หินตองบางแหมโบราณว่า หลวงตาเลยนำมาปรารภเพื่อครูบาอาจารย์ และญาติโยมทั้งหลายผู้มีบุญมีกุศลที่ได้ฟัง โบราณเพื่อเอาธรรมะมาเป็น กาบเป็นกร เรียบเรียงไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษา แล้วก็ขออนุโมทนาเด้อดาบตำรวจ วัชรินทร์ศรีพิลาน้อยจันมน เพิ่นว่าเอาเตียงไปให้ลูกนอนเบิ่งแน่ เป็นดาบตำรวจเลยพ่อแม่ก็ได้เบิ่งได้แย่งได้พ่อแม่บ่ถิ่มลูก ก็เบิ่งแย่งทำบุญบำรุงวัดนี่สองร้อยบาท เพิ่นเลยว่า พอนอนทั้งรวมได้แล้วว่าจะนอนเตียงธรรมดาหลวงตาว่าเอาไว้หั่นละว่าซั่น ทางวัดเขาก็บ่ได้จำเป็นอีหยังว่าซั่นหลวงตาว่าเอาให้ลูก นอนซะว่าซั่น จนกว่ามันเศร้านอนผู้ใดจะเอามาส่งวัดว่าซั่นหลวงตาว่า ก็เลยว่าจะสิเนาะจะขออนุโมทนาสาธุการ ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกทุกรูป แม่ชีแม่พราหมณ์ ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่เราเป็นบุคคลผู้มีบุญเกิดมาเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนายังเป็นสัมมาทิฏฐิ มีโอกาสทำนุบำรุงบวรพุทธศาสนาด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเป็นต้น หลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณี ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามนึกก็เห็นใบหน้าของพ่อ นึกก็เห็นใบหน้าของแม่แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ครูประชาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูปแม่ลูกเณรก็ดีแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาส ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ